ผมว่าบ้านเราเนี่ยนะครับต้องแก้อยู่ สาม เรื่อง การลดดอกเบี้ยในฝั่งของตัวสหรัฐเนี่ยแน่นอน flow เนี่ยมันจะไหลเข้ามายัง emerging market แต่คำถามคือมันคงไม่ได้เข้าทุกประเทศในสัดส่วนที่เท่ากันสุดท้ายเนี่ย
อืม
destination ของของเงินทุนที่มันจะเข้าเนี่ยเขาจะไปดูเรื่องของหนึ่งนะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจสองนะครับเรื่องของตัว fundamental สามนะครับตัว policy ของของเอ่อ government นะครับว่ามีอะไรที่ทำให้เป็น potential growth หรือว่าศักยภาพในการเติบโตของเศรษฐกิจ หรือกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในปีนั้นหรือเปล่านะครับแล้วสุดท้ายความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งอันนี้นะครับผมคิดว่าบ้านเราเนี่ยเมื่อเทียบกับในกลุ่ม ทิปส์ นะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มกับกลุ่มเวียดนามนะครับเวียดนามก็ก็เป็นประเทศหนึ่งที่หายใจรดต้นคอเราละนะครับผมคิดว่าปลายทางบ้านเรายังมีความเสี่ยงที่ต่างชาติอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้มองว่า attractive หรือว่าน่าสนใจถึงขนาดที่เป็น top tier ในกลุ่ม emerging market นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองภาพใหญ่ก่อน ปีหน้า emerging market เนี่ยนะครับอย่างของตัวเกาหลี ฝั่งของตัวเอเชียแล้วกันนะครับ North Asia เนี่ยเป็นปลายทางที่น่าสนใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเชื่อว่า เอ ไอ จะโต Tech จะโตในสหรัฐ อย่าลืมนะครับ ต้นน้ำของพวก material ต่างๆ มันมาจาก North Asia สอง อย่าลืมนะครับว่าปีหน้าจีนจะมีการออก five year plan ฉบับใหม่ ซึ่งฉบับใหม่เนี่ยนะครับเขาจะใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบของตัว Rare Earth ของ New Economy ขณะเดียวกันผมเชื่อว่าเขาจะพยายาม maintain จี ดี พี ให้โตในระดับใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราเห็นจีนเนี่ยนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่าว่าไม่ถึงกับเป็น lost decade นะครับแต่ว่าเป็น half decade แล้วกันก็หายไป สี่ห้า ปีอะนะครับ
ครับ
รอบนี้จีนน่าจะยังโตต่อได้ ขณะเดียวกันถ้ามองเป็น tier สองในกลุ่ม emerging market เนี่ยอย่างของอินเดียที่อินเดียนี้ก็ไม่ใช่ tier สองก็ยังเป็น tier หนึ่งเหมือนกันก็ยังก็ยังน่าสนใจเพราะว่าปีหน้าเราคิดว่าอินเดียน่าจะลดดอกเบี้ยต่อ tier สองจริงๆก็คือในกลุ่ม ทิปส์ นะครับแล้วก็ในกลุ่มของของอาเซียนเราเนี่ยผมคิดว่ากลุ่ม ทิปส์ ก็เป็น tier รองลงมาแต่ว่าไทยเราอาจจะมี potential น้อยหน่อยเพราะว่าถ้าไปดูเวียดนามกับอินโดเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าบ้านเราปีหน้าก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องการเลือกตั้งนะครับยังมีปัญหาเรื่องชายแดนนะครับยังมีปัญหาเรื่องของตัวรอบล่าสุดถ้าเกิดใครตาม
อืม ครับ
จี ดี พี เนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่าการลงทุนภาครัฐเนี่ยติดลบปกติการลงทุนภาครัฐไม่ไม่เคยติดลบมันจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่เป็นเครื่องยนต์ประคองเศรษฐกิจบ้านเรามาตลอดแล้วทีเนี้ยพอพอเลือกตั้งใหม่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องของการเบิกจ่ายการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันจะเป็นเป็นไปในทิศทางไหนรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่อง
ครับ
policy gap ถ้าสมมุติบ้านเราลดดอกเบี้ยไปสมมุตินะครับลดดอกเบี้ยรอบนี้ดอกเบี้ยนโยบายเหลือ หนึ่งจุดสองห้า policy gap ในการลดดอกเบี้ยของเราเนี่ยเหลือน้อยลงแล้วนะฮะแปลว่า
ครับ
room ในการลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าว่าเราจะมีมาตรการอะไรที่สามารถนะครับเรียกความเชื่อมั่นนะครับได้
ครับ